หลังจากเปลี่ยนโฉมไปแล้วเนี่ยเราแทบจำภาพลักษณ์เดิมไม่ได้เลยฮะมันดูสปอร์ตดูดันขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ A200 รุ่น Progressive นะครับเปลี่ยนโฉมไปสู่ A45 AMG นะครับคันนี้ต้องบอกว่าหลังจากเปลี่ยนโฉมไปแล้วเนี่ยเราแทบจำภาพลักษณ์เดิมไม่ได้เลยฮะเพราะว่ามันดูสปอร์ตดูดุดันขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียดนะฮะรายการแรกที่เราเปลี่ยนไปนะครับเริ่มแรกนะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับคันนี้เป็นสีขาวรหัส 149 Polar White นะฮะเปลี่ยนกันชนหน้านะครับพร้อมกระจังหน้าแล้วก็เป็นลิฟต์ตัวนี้เลยฮะแบบฉบับของตัว A45 AMG นะครับและที่ดูเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของล้อเลยฮะคันนี้เลือกสั่งตัดเป็นล้อขอบ 19 นะครับ Custom Forged ตรงรุ่นนะฮะซึ่งของเดิมต้องบอกว่ามาเพียงแค่ขอบ 17 นะฮะอันนี้เป็นตัวล้อฟอร์ดทั้งชิ้นนะฮะ ลาย CM6 นะครับและด้านในเนี่ยจะเป็นคาลิปเปอร์เบรก AMG 6 pot นะฮะมาพร้อมกับจานหน้าเนี่ยขนาด 350 นะฮะตัวนี้รัดกับยางตัว 235 นะฮะ 35 R19 Offset 45 ตัวนี้ต้องบอกว่า Offset 45 เนี่ยมันทำให้ แก้มข้างของตัวยางกับล้อนี่ฮะออกมาพอดีกับซุ้มล้อเลยฮะเป๊ะๆเลยนะฮะสำหรับด้านหลังนะฮะตัวนี้ก็เป็น Offset เท่ากันนะฮะ A class จะเป็น Offset เท่ากันนะครับ Offset 45 แต่ยางด้านหลังเนี่ยข้างหน้า 235 ยางด้านหลังเป็นตัวยาง 245 35 R19 ครับกับจานเบรกเนี่ยฮะด้านในเนี่ยเป็นขนาด 330 นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวคาลิเปอร์เบรก1 pot ไฟฟ้าครับผม แล้วมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคันนี้เราเปลี่ยนในส่วนของกันชนท้ายทั้งชิ้นนะฮะเป็น AMG Dynamic นะครับพร้อมกับตัวนี้ฮะอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับเป็น Diffuser นะครับเป็น A45 Style นะครับเขาจะมาพร้อมกับปลายท่อคู่ขนาดใหญ่ 2 ข้างแบบนี้นะฮะแล้วก็พร้อมกับฟอนต์ที่จะเป็นตัว AMG นะครับสลักอยู่ตรงปลายท่อแบบนี้นะฮะตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่เหลือคราบของตัว A200 Progressive เลยฮะเพราะนี่มันคือ A45 AMG ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการการเปลี่ยนโฉมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะฮะ BMW หรือ Porsche นะครับรวมถึงล้อนะครับล้อฟอร์ดสั่งตัดตรงรุ่น แล้วก็เป็นในส่วนของ Caliper Brake AMG นะครับรวมถึง Accessory อื่นๆนะฮะชุด part คาร์บอนรอบคันนะฮะเรามีครบนะฮะที่ Thirdday Auto Parts ครับผม